เมื่อวันอังคารที่ 26 มีนาคม 2567 มีการประชุมวุฒิสภาครั้งที่ 29 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 2 โดยก่อนเปิดการประชุม ได้เปิดให้สมาชิกวุฒิสภาปรึกษาหารือเกี่ยวกับปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนหรือปัญหาอื่นใด ซึ่งมีสมาชิกวุฒิสภาขอปรึกษาหารือรวม 11 คน อาทิ พลตำรวจโทสานิตมหาถาวร เรื่องความปลอดภัยบนขบวนรถไฟ เนื่องจากผู้บริหารการรถไฟแห่งประเทศไทยได้รับการร้องเรียน เกี่ยวกับความไม่ปลอดภัยของประชาชนผู้โดยสารรถไฟ ในเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สิน ชีวิต ร่างกายอยู่เป็นประจำ จึงขอให้นายกรัฐมนตรีเร่งพิจารณาคืนหน่วยงานตำรวจรถไฟให้กลับมาอีกครั้ง เพื่อให้ดูแลความปลอดภัยของประชาชนที่เดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะ ทั้งบนรถไฟและรถไฟฟ้า และให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่น และรู้สึกปลอดภัยในการเดินทาง อันเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศไทยให้ดียิ่งขึ้น นายบุญมีสุรโคตรเรื่องปัญหาการสร้างวงเวียนในอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเส้นทางระหว่างอำเภอขุนหาญไปยังทุ่งกระบาลกระไบโดยประชาชนในพื้นที่มีความกังวลว่าอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุรุนแรงได้ เนื่องจากถนนในวงเวียนมีช่องจราจรคับแคบ ผู้ขับขี่ไม่คุ้นเคยเส้นทาง อาจไม่ชะลอความเร็ว เพราะไม่มีป้ายเตือนระยะไกล จึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตั้งป้ายเตือนก่อนเข้าสู่วงเวียนในระยะไกล หรืออาจขยายถนนให้กว้างขึ้น รวมถึงขอให้นายกรัฐมนตรีกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดมาตรการเฝ้าระวัง เพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางรถยนต์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อไปนายวัลลภ ตังคณานุรักษ์ เรื่อง ปัญหายาบ้า น้ำกระท่อม กัญชา มอมเมาเด็กและเยาวชน เนื่องจากพบว่ามีเยาวชนจำนวนมากนำบุหรี่ยัดไส้ด้วยกัญชา แล้วนำมาสูบกันอย่างแพร่หลาย และมักจะพบควบคู่กับของมึนเมา มีการนำน้ำกระท่อมจำหน่ายให้แก่นักเรียนใช้ดื่มแทนน้ำเปล่า และมีการนำยาบ้าบรรจุเป็นซองละ 5 เม็ด โดยนักเรียนจะนำไปโรงเรียน 3-4 เม็ดต่อวัน เพื่อแจกหรือจำหน่ายให้แก่เพื่อนๆที่โรงเรียน จึงขอหารือนายกรัฐมนตรีให้สั่งการและบริหารจัดการเกี่ยวกับยาเสพติดที่กำลังแพร่ระบาด โดยเฉพาะในกลุ่มนักเรียนและเยาวชน รวมถึงการมอบนโยบายการปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจัง นางสุนีจึงวิโรจน์ เรื่องการกู้ชีพฉุกเฉินในผู้ป่วยภาวะหัวใจหยุดเต้น เนื่องจากประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันประมาณ 54,000 รายต่อปี หรือ 6 คนในทุกชั่วโมง จึงขอหารือไปยังกระทรวงสาธารณสุข ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบถึงอันตรายของภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน และวิธีการช่วยชีวิตฉุกเฉิน รวมทั้งตราพระราชกำหนดให้องค์กรทางภาครัฐและเอกชน จัดให้มีการอบรมวิธีการช่วยชีวิตฉุกเฉิน และการใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจอัตโนมัติโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย พร้อมทั้งกำหนดให้สถานที่ที่มีคนจำนวนมาก เช่น สนามบิน สถานีรถไฟ สถานีรถโดยสาร ห้างสรรพสินค้า และสนามกีฬา มีการติดตั้งเครื่องกระตุ้นหัวใจอัตโนมัติด้วย จากนั้นเป็นการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้ว โดยภายหลังการอภิปรายอย่างกว้างขวาง ที่ประชุมได้ลงมติให้ความเห็นชอบ ด้วยคะแนนเสียง เห็นด้วย 186 เสียง ไม่เห็นด้วยไม่มี งดออกเสียง 2 เสียง และเห็นด้วยกับข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษา ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 วุฒิสภา และจะจัดส่งไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไป